ไทยเราทั้งชาติเก่งฉกาจยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์
ใส่รหัสโคกหนองนานครพนม3 2 1
โคกหนองนานครพนมเฮ้
ฐานและมีงานทำ ประกอบกิจกรรมร่ำรวยเพราะช่วยตนเอง เอาเรี่ยวแรงงานลงหวานดินหากินเป็นสุข
ใส่รหัสโคกหนองนาปาปาก3 2 1ท่านกำนันได้เตรียมการอะไรบ้างหลังจากที่เราอบรมมาตอนนี้
ตอนนี้ผมเตรียมฟางครับ
เตรียมฟาง
แล้วก็
มาแม่ครับมามือผม
<laughs>
สวัสดี
อื่นๆยังครับเพราะว่าจักสิเฮ็ดแบบใดถ้าแม่นเตรียมไว้ก่อนเกิดคุดแล้วก็สิได้ สิได้ ผมยันสิได้ไอ้เวลา
โอเค
เห็นทันทีนี้ก่อนโอ้ยเห็นอาจารย์อย่างว่าผมนะว่า ลงน้ำปุ๊บผมเสียสะพานข้ามเข้ามาแล้วก็มาถึงสระ ผมมีไอเดียในเรื่องการที่แต่งในรูปแบบของคล้ายๆสวนหย่อมนะครับในเรื่องของทางเข้า ตั้งแต่เห็ดป้ายเห็ดหยังละ ตอนนี้ผมบ่สามารถเห็ดป้ายย้อนว่าบ่มีแบบ
สร้างบาดาล
แต่เดินก็หน้าฝนเนี่ย
บ้านที่อยู่นี่อยู่ประจำ
เพิ่งมาอยู่ปีนี้ครับ
อันนี้เป็นบ้านหรือเป็นเถียง
เถียงครับ
ประกาศเถียงกำนันไหม
ประกาศเถียงกำนันไหม
เพิ่งออกมาอยู่ปีนี้แหละเพราะว่า
ดีครับ
ก็อยากเห็นตัวนี้เบื้องต้นปีกายนี่ผมก็ได้ลงทุนในเรื่องของเอารถไถเข้ามาดันที่คณะนี้ถ้าแม่นผมมีโครงการโคกหนองนาปุ๊บผมก็จะได้
เฮ็ดต่
อตัวนี้อยู่แล้วนะครับ
โอเคครับผม
ก็เลยมาลงอันนี้ล่ะเนี่ยก่อน ก็เลยสะงักบัดนี้พอรู้ว่าได้โควต้าโครงการ
แต่ละฮะ โคกของนาเราทำได้3 2 1
โคกหนองนาคณาทองคำเราทำได้
ปลูกพืชปลูกผักปลูกรักกับพอชอ ศูนย์โฮมฮักปลูกผักปันแนวดีวิถีนครพนม